เดี๋ยวจะพาไปดูอีนางหมูปิ้ง ดู แต่ละวัน แต่ละวันท่านอนของนางหมูปิ้ง โอ้โห ดู มันสบายจริง <laughs> สบายจริงๆนะ หมูปิ้ง เนี่ย ไม่ให้จับอีก สบายเหรอหืมหืมอื้อหืออื้อหืออีนางอ้วนเฮ้ย ทำนอน นอนห้อยหัวอะไรอย่างนั้นน่ะ หืม เลือดลงหัวนะ หมูปิ้ง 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 เลือดลงหัวนะ เอา เออ นอนดีๆ นอนดีๆ หมอนอยู่ไหน ไหนหมอนนะ หืม ไหนหมอน เนี่ย เนี่ยหมอนเนี่ย เอา มา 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 นอนดีๆ เร็ว หมูปิ้งนี่ หมอนอยู่นี่เร็ว นอนนี่หมอน นะ เห็นไหมนะหมอนแม่เอาวางไว้ให้นะนี่ มานอนดีๆ นอนดีๆ ตรงหนูนอนนู่น อ้าว ง่วงไม่ใช่เหรอ ไปไหน <laughs> อ้าว เออ นอนข้างล่างงั้นก็ เออ นั่นแหละ ที่หมามันต้องอยู่ตรงนี้แหละ อืม ข้างบนมันที่คน จะขึ้นไปนอนทำไมอ่ะ หึ พอเอาหมอนให้ก็ไม่หนุน เออ อีอ้วนเฮ้ย